สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อาบน้ำหนูแป้งของเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกันกลับ ที่หลักนะครับ คือไปกินหญ้าต่อนะครับผม แป้นมาลูกมาเร็ว อันนี้อันนี้ดูนะครับ โอ้โห เรียกนี่แบบ รีบมาเลยนะ ไปค่อยๆไปนะลูกนะ โอเคนะ วันนี้เราเดินทางแล้วก็ไปเที่ยวหาเหล่าช้างกันหน่อยนะครับ ว่า แต่ละเชือกมันเป็นไงบ้างนะครับ นี่จะเป็น พลายบุญเป้งนะครับผมนี่นะครับ บุญเป้งสุดหล่อนะครับ ตอนนี้ก็ กินนะครับผมดูนะครับ ทองสานะครับผม นี่ทองสาของเรา ไม่ค่อยชอบกับหนูแป้นเราเท่าไหร่นะ นี่ฮะ คือไม่ชอบเลยแป้นมาเนี่ย ดูครับ คือไม่ชอบกันเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นเอ่อ นี่ไง เชือกหนึ่ง สีดอ ทองเพชรนะครับสีดอทองเพชรนะครับผม นี่แป้นเรานะครับ แป้นหิวยังลูกนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะลูกนะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> อันนี้จะเป็นเอ่อมีนานะครับมีนา นะครับอย่าเอาของเขาลูกมาเร็ว เดี๋ยวเรามีข้างบนหญ้าเราอยู่ข้างบนลูกมา อันนี้นะครับวันนี้เราก็เดินตรงโรงสองข้างนะครับผมก็จะมี นี่ฮะ อันนั้นจะเป็น ไทยทองไทยนะครับผม นะแป้นมาโอ้โหเดี๋ยวดู เดินไปแล้วก็หยิบของเขาไปนะทีละนิดทีละหน่อยนะอย่าขโมยเขาลูกแม่ แม่แป้น คือหญ้าเนี่ยเราก็จะแบ่งกันอันนี้จะเป็นไม่ใช่เจ้าของเราไม่ใช่เจ้าของนะก็อย่าไปเอาของเขานะครับ เส้นสองเส้นแบบนี้ได้อยู่แต่เอาเป็นมัดอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะเราแบ่งกันแล้วนะครับ ของใครของมันนะครับผม นี่ไงน้ำเพชรกับอ่า กับแม่ก็อยู่ข้างในนี่นะครับผม นี่นะครับไปดูหน่อยนะครับผม นี่ครับคุณยาย แม่มูลนะครับผมแม่มูลนะครับ อันนี้จะเป็นนี่น้ำเพชรของเรานะครับผม ก็ห่างจากแม่ สองเสาสามเสานะนี่น้ำเพชรนะครับผมอันนี้จะเป็นพลายดอยนะครับผม พลายดอย นี่แม่น้องสี่ก็อยู่ด้านด้านในนู้นนะครับผม นี่พลายดอยสุดหล่อ นี่ไง พลายดอยนะครับแล้วก็แม่ทองสี่นะครับ ดูนะครับวันนี้ก็พามาดูช้างที่อยู่ในโรงกันนะครับอันนี้เป็นช้างที่อยู่ในโรงกันนะครับ ด้านนู้นสุดก็เป็นแม่วันเพ็ญสองนะครับผมไม่ใช่แม่คุณศึกนะครับผมนี่นะ ไงคุณแหลง นะคุณแหลงอยู่ด้านบนนะทองเพิ่มนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นพลายดอยแป้นมานี่มา แป้นมา ไปอย่าเอาของเขามาเร็ว มันมานี่มาเร็ว ไปเร็ว นี่ไงน้ำเพชรว่าไงลูกสวัสดีค่ะเร็วค่ะ ค่ะก่อนค่ะเสียงค่ะยัง เสียง ค่ะ สวัสดีค่ะกันเร็วค่ะ โอ้โหนะไม่ใช่ควานประมาณนี้นะครับ น้ำเพชร นี่นะ เดี๋ยวควานเขาก็เอาหญ้ามาให้นะครับทุกคนนะวันนี้มาดูน้ำเพชรนะครับให้หายคิดถึงกันหน่อยนะครับว่าน้ำเพชรเราเป็นไงบ้างนะครับก็อยู่ดีนะครับอยู่ดีนะครับ สบายดีแป้นสบายดีไหมแป้น โอ้หนูแป้นเราก็สบายดีนะ โอ้หนูแป้นเรา แอบขโมยหญ้าเขาอีกแล้วนะเราอะดูครับนี่เขากลัวนะ กลัวแม่มูล หันตูดให้เลยนะครับกลัว กลัวแล้วค่ะนี่ช้างเราถ้าไม่มีควานอยู่ด้วยนะเขาก็จะ บางทีก็จะทำให้เหมือนกันนะครับผมคือเขาไม่ถูกกันดูดิครับ แป้นเรา <laughs> พยายามให้พ่อควานไปก่อนพ่อไม่ช่วยแล้วนะ ช่วยไม่ได้นะบอกให้นะนี่จะเป็นแม่คำปันนะครับผม นี่ครับบรรยากาศนอกรอบปางเรานะครับอ่าก็ด้านบนก็จะเป็นภูเขาเห็นไหมครับผม นี่ฮะมีแค่ต้นไม้นะครับมีช้าง ที่อยู่ในโรงนะครับมีสองโรงนะครับ จะมีช้างเห็นไหมครับทุกคนก็จะมีโรงสองโรงแล้วก็จะโรงนี้ก็จะเป็นโรงอีกโรงหนึ่งนะครับรวมแล้วมีสามโรงนะครับก็จะเต็มไปด้วยช้างที่อยู่อาศัยกันที่นี่นะครับทุกเชือกเลยก็อยู่ในโรงเนี่ยแป้นเรา ไม่มีโรงนะครับผมนี่นะแป้นมาอย่าไปขโมยเขาลูกมาแป้นเร็วมา แป้น วางวางย่าลง มาเร็ว อย่าของเขาลูกไป ไปเรากลับที่แล้วนะไปแล้วนะ ไปยัง อืมไปแล้วนะเดี๋ยวไปกินหญ้าต่อนะไปกินข้างบนนะไม่ใช่หญ้าของเรานะลูกนะห้ามเอานะ ใจไหม ฮะ โอเคนะครับผม อ่าหนูแป้นมาวันนี้เราก็มีแลคตาซอยนะ มอบเป็นกำลังใจให้สักหน่อยนะครับ นี่ไง เป็นน้ำนะครับแลคตาซอยนะกินได้นะครับ แป้นเรานี่กินเก่งนะ เดี๋ยวนี้กินแลคตาซอยกินขนมปังอะไรได้หมดเลยนะครับกินเก่งมาก บางเชือกนี่ไม่กินนะถ้าเชือกไหนไม่กินนะเขาก็จะไม่กินนะครับเขาจะคายออกนะครับอย่างออสเราเราลองให้กินขนมปังไปแล้วนะ เข้าปากไปเลยแล้วก็คายออกนะเขาไม่ชอบ ถ้าเป็นช้างที่ชอบเขาก็จะกลืนเข้าไปนะครับ ปากกว้าง โอ้โหนะครับ กินหมดเลยนะครับผมตอนนี้นะ รู้สึกว่ามีพลังนะฮะในการ จะวิ่งแล้วนะฮะทุกคน ไป <laughs> โอ้ยเหนื่อยนะครับผม เหนื่อยไหมแป้นเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมจ๊ะ เหนื่อยไหม โอ้โหเหนื่อยนะ เหนื่อยก็พักๆหน่อยเบาๆหน่อย โอ้โหเหนื่อยนะครับผมวิ่งแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะพาหนูแป้นเราไปกินหญ้าต่อนะ ไปกินหญ้าที่หลักของเขานะครับ เราก็จะประจำที่ของเขานะฮะ คือไปอยู่ด้านล่างก็ได้นะแต่ หญ้าเราอยู่ข้างบน เราจะให้ไปอยู่ข้างล่างก็ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมนะติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ bye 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 ลูก bye bye เอฟ ซี หน่อยแล้ว bye bye ค่ะ bye bye ค่ะคนสวย สวัสดีกันค่ะสวัสดีค่ะกันเร็วค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หน่อยค่ะ โอ้เดี๋ยวก่อนถอยกันลูกอ่า นี่เลตาซอยอีกแล้วนะอ่ะ บอลเดี๋ยวถอย ฟันเขานะทุกคนนะ เห็นไหม ฟันใหญ่ไหมครับโอ้โหอร่อยไหมลูกอร่อยไหม แป้น อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยเหรอ โอ้นะครับนี่ก็จะเป็นที่อยู่ของหนูแป้นของเรานะครับนี่ไง นั่นโซ่เราอยู่ตรงโน้นนะครับ เราก็จะผูกใต้ต้นไม้ต้นนี้นะครับผม นี่เป็นหญ้าของเขาเอากินเต็มที่เลยนะแป้นนะ เป็นหญ้าของแป้นเองนะ แป้น bye bye เอฟ ซี หน่อยลูก bye bye เอฟ ซี หน่อยจ้า สวัสดีหน่อยจ้าสวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็ว มานี่มาเร็วมาหาหน้านี่กันลูกมา มาดีหน่อยเจ้า สวัสดี เอฟ ซี หน่อยจ้าสวัสดีค่ะกันเร็ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยค่ะ bye bye เอฟ ซี ยัง bye bye <laughs> ดูกระตาเขาดิ อ่ะถอยหน่อยถอยหน่อยสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะสวยๆ bye bye เอฟ ซี หน่อยเร็ว bye bye เร็ว bye bye จ้า หนูแป้นเองจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า โอ้นะ แป้นถอยก็ลูกถอยก็ลูกใกล้เกิน bye bye เอฟ ซี แล้ว bye bye จ้า bye bye นะ bye bye ค่ะคุณสวย ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับดูแป้นเราดิ คันมั้งเนี่ย ดูครับ คันตรงเสาปูน นี่ โอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายนะแป้นบ๊ายบายจ้า ธรรมชาตินะครับบ๊ายบายครับ